เพราะโอกาสทางการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต
ถ้าคุณอยากเป็นนักวิจัยทางด้านชีววิทยาที่เก่ง อยากเป็นครูและบุคลากรทางการศึกษา เจ้าหน้าที่ในหน่วยงานรัฐและเอกชน หรือธุรกิจส่วนตัวด้านการศึกษา มาเปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ
เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง
ที่นี่ สาขาวิชาชีววิทยา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
ปรัชญาการศึกษาของหลักสูตร สาขาวิชาชีววิทยา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคาม
ครูชีววิทยาเป็นผู้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะ มีเจตคติที่ดี
สามารถบูรณาการและจัดการเรียนรู้พัฒนาผู้เรียน
วิจัยอย่างเป็นระบบ สามารถแก้ปัญหาได้ด้วยปัญญา มีคุณธรรม
จริยธรรม
และจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพครู รู้เท่าทันการเปลี่ยนแปลง
เรามีหลักสูตรที่เข้มข้น ทันสมัย ปรับตัวให้เข้ากับยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา สอนด้วยเนื้อหาที่กว้างขวาง ครอบคลุมหลายสายอาชีพ อาทิ ครูหรืออาจารย์ ในโรงเรียนและสถาบันการศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน บุคลากรทางการศึกษา นักวิชาการ และนักวิจัยทางด้านชีววิทยาศึกษา ผู้สอนหรือบุคลากรทางการศึกษา ในโรงเรียนของภาครัฐและเอกชน พนักงานบริษัทในประเทศและต่างประเทศ ทั้งภาครัฐและเอกชน หรือธุรกิจส่วนตัวด้านการศึกษา เป็นต้น
สาขาของเรามีเทคโนโลยีการสอนที่ทันสมัย พร้อมรองรับนวัตกรรมการสอนใหม่ๆในอนาคต มีอาจารย์ผู้มากประสบการณ์ พร้อมที่จะช่วยเหลือและให้คำแนะนำกับนักศึกษาทุกคน ให้เข้าใจศาสตร์วิชารอบรู้งานครู และบทบาทหน้าที่ของครู ฝึกเป็นผู้ช่วยครูและผู้ช่วยสอน ฝึกปฏิบัติงานในหน้าที่ครู มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนด้วยจิตวิญญาณความเป็นครู
ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย ความถนัด ความฝัน หรือ passion อะไร
เราเปลี่ยนให้กลายเป็นจริงได้
มุ่งหน้าสู่อนาคตไปพร้อมกับพวกเรา
สาขาวิชาชีววิทยา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัย ราชภัฏมหาสารคาม